โอ้โหฮะวันนี้ น้าเล็กคนช่องจอมพามาดู รูปหล่อสวยๆนะของ เสด็จเตี่ยนะ อันนี้เป็นเหรียญเงินใช่ไหมเนื้อเงินนะ
เนื้อเงิน
เนื้อเงินนะอันนี้ของเซียนเจมนะเดี๋ยวเซียนเจมจะ ส่งให้ลูกค้านะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองถามเซียนเจมว่านะ รุ่นนี้เป็นไปมายังไงครับผมก็นี่ก็คือเซียนเจมนะฮะนะเป็น
ครับสวัสดีครับสวัสดีช่องของน้าเล็กคนช่องจอมด้วยนะครับ ก็ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นฮอตกนะครับเป็นรุ่นฮอตกปี36นะครับ
รุ่นหอตกนะ
เป็นรุ่นฮอตกปี36ถ้าเป็นรูปหล่อเขาก็จะทำองค์ประมาณนี้นะครับจะมีเนื้อ นวะทองแดงเนื้อเงิน
ขอเชิญหมายเลข
นะครับทองคำผมไม่มั่นใจว่าทำหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นเหรียญ
OT0444 ที่โต๊ะซักประวัติ
ที่เป็นเหรียญเหมือนหกเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนหกเหลี่ยมอันนั้นจะมีทองคำด้วย นะครับในรุ่น36นี่ก็จะมีพระปิดตาหลังกรมหลวง หลังคำว่าชอพอแล้วก็จะมีเหรียญ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองคำนะครับ เหรียญปิดตาก็มีเป็นเนื้อทองคำเหมือนกันอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามีทองคำไหมผมไม่เคยเห็น ถ้าใครเคยเห็นก็เม้นมาบอกด้วยนะครับว่ามีไหมแต่ผมไม่เคยนะ ก็พิธีใหญ่ครับพิธีใหญ่แล้วก็ พิธีดีด้วยพิธีใหญ่และพิธีดีด้วยน่าเก็บครับ น่าเก็บเพราะราคามันไม่แรงมากนะครับเนื้อเงินอยู่ประมาณ 1,200 นะครับ เนื้อเงินอยู่ประมาณ 1,200 สวยๆก็อาจจะมีดีดขึ้นไปหน่อยนะครับ อันนี้กล่องนี้ก็ผมประมูลในกลุ่ม จบประมูลไปประมาณ 1,000 1,100 จะมีหลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับแล้วก็มีพระสังฆราช นะครับองค์ที่แล้วนี้แล้วก็มีเกจิอีกเพียบเลยครับในปีนั้นนะ มีประวัติสร้างชัดเจนนะครับ มีเกจิปลุกเสกชัดเจนพิธีดีนะครับถ้าสนใจ
ขอเชิญหมายเลข
เดี๋ยว
OT048 ที่โต๊ะซักประวัติค่ะ
จะให้ช่องน้าเล็กทิ้ง เฟซบุ๊กไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะแล้วแอดมาหาผมหรือทักมานะครับว่ามาจากช่องน้าเล็กคนช่องจอม
ขอเชิญหมายเลข OT049
อยากได้เสด็จเตีย
ที่โต๊ะซักประวัติค่ะ
อยากได้หลวงพ่ออี นะครับ ผม มีให้นะครับก็ราคาไม่ได้แพงนะครับไม่ได้แพง ราคาคือคุยกันได้นะครับ โอเคครับก็ขอฝาก ไว้ด้วยนะฮะฝากแอดฝาก ตอนนี้ยังไม่ทำช่องนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมจะทำแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยมาฝากช่องกันอีกทีเนาะโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ